ธรรมิกถาก่อนฟ้าสนธยา วันที่ 4 สิงหาคม พ.ศ. 2547 เรื่อง สัมมาทิฏฐิสองระดับ ตอนที่สอง โดยพระอาจารย์สมภพ โชติปัญโญ
ไก่ก็ด่ากระทบหัว ไอ้ไก่ชาติชั่วเนี่ยหาอยู่หากินก็ไม่เป็นขอกินแต่กับเจ้าของ มึงไปมึงบวชอยู่มาเป็น ด่าไก่ด่าไปก็ด่าไปครับ เครียดไป อุปการชีวิตโกรธไม่ทิศอุปการโกรธหาผ้าจะคิดถึงวันนั้นเดินทางสวนกับพระพุทธเจ้า ตอนที่เดินทางสวนพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆว่าเป็นพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชนะ มาว่าสัพพาพิภูสัพพาพิทูหมัตถสเพสุธเมสุอนุปวิตโตสัพพัญญโหตหาเยวิมุตโตที่พระพุทธเจ้าบอก เราเป็นผู้รู้สิ่งทั้งปวงเป็นผู้เห็นสิ่งทั้งปวง ในธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่มีสิ่งใดมาฉาบไล้ฉาบทาจิตใจของเราเราทำตัณหาให้สิ้นแล้วเราตรัสรู้แล้วเราชนะมาร นึกได้มึง บัดนี้มึงจะไม่ได้เห็นขาอ่อนกูอีกละคนนะ นึกถึงพระพุทธเจ้าวันนั้น จำได้แล้วที่พึ่งของเรามีแล้ว พระชินะ ชื่อนี้อุปการชีวกแต่งตั้งให้นะ ผู้ชนะมารเราจำได้แล้ว วันนั้นเราได้พบเราจะไปหาท่านผู้นั้น ก็เลยไปบวชห่อผ้าห่อแพรไปเมียก็มาร้อง พี่จะไปไหนพี่อุปการไปบวชพี่จะบวชเลยลูกเรายังเล็กตัวบวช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 และบวช ผู้ยังไงก็ไปฟังจะบวช ทีนี้ยังนางจะปาว่า ถ้าอย่างนั้นพี่บวชแล้วแผ่บุญแผ่กุศลมาให้เจ้าปาด้วยนะได้อยู่ดอกแค่นี้แต่ได้ศึกแววหมดนะ คนที่ฟังด้วยเจ้าอยู่ดอกหมด เรื่องนี้ก็ดีนะ พวกเราอยู่ที่นี่หาความสุข ที่ไม่ต้องซื้อไม่ประกอบด้วยอามิสหาได้ง่าย เจริญอานาปานสติดังที่ว่าเนี่ย ขั้นที่หนึ่ง ถ้าเราไม่ต้องทำให้ดูว่ามันเข้ายาวมันออกยาว ก็รู้มัน มันสั้น ออกสั้นเข้าสั้นก็รู้มัน แต่ถ้าอยากจะให้มันไวต้องบังคับหน่อย หัดให้มันยาวก่อนเมื่อเราท่องโสดซองหนึ่งเป็นซองสองซองเป็นสี่จนถึงโสด12ถ้ามันหลงมันตั้งต้นใหม่ นั่งเป้าไล่ลงยาวเลย ยาวเข้ายาวออกยาวหยาบยาวละเอียด สัก100 ครั้ง หลังจากนั้นเราก็ เอาเข้าสั้นออกสั้น สัก100 ครั้งไปสัก200 ครั้งเพราะสั้นนี่มันจะครบหน่อย พอได้ระดับนี้เราจะเห็นได้ว่าร่างกายเราเริ่มร้อนแล้วก็เหนื่อยหอบ เพราะถ้าร่างกายเร่าร้อนจิตใจก็เร่าร้อนถ้าร่างกายสงบจิตใจก็สงบเดินตอนนี้เราจะทำให้กายสงบก่อน หลังจากนั้นเราก็ปล่อย ขั้นที่สามเราไม่ต้องให้มันยาวมันสั้นแล้วแต่มันจะไปให้มันฟรีสไตล์แต่เราต้องสังเกตนะต้อง observe สังเกต ที่เราสวดสภกายปริสังเวทีข้อที่สาม รู้จักกายทั้งปวงพอเราปล่อยปั๊บมันจะเริ่มไต มีความรู้สึกไต ไปตามตัวมีความรู้สึกร้อนบ้างเย็นบ้างมีความรู้สึก กระตุก บางทีก็จะเป็นเหมือนใยแมงมุมมาใยแมงมุมมาพาดตามหน้าตามตาคันๆหน่อยนึงพอลูกก็หายแต่ไม่มีตัวอะไรเป็นตัวเหมือนตัวแมลงเล็กๆบางทีเราจะเห็นว่ามันในหัวนี่จะเริ่มใส่หมวกแล้วเหมือนใส่หมวกกันน็อก แล้วมันจะไต่บ้างเหมือนมีไก่ตัวเล็กๆ มาจับอยู่บนหัวมันมากินเหยื่อ เพนบอกไก่นอนมาต่อเนี่ยนะงแงกนี่เลย move about on the head in the head มันจะเกิดอาการรู้สึกเคลื่อนไหวอยู่ในหัวนี้ นี่ให้เรารู้ทั้งหมดมาจากลม ถ้ามันไวไปกว่านั้นบางคนจะสั่น สั่น นอกจากสั่นแล้วจะกระตุกหรือมิฉันสั่นเอาไม่อยู่เลยลมหายใจก็หอบเข้า พอถึงที่สุดแล้วมันจะหยุดปั๊บ หยุดหายใจด้วย ลงอย่างบางทีลงอย่าง crash landing ลงอย่างแตกหักเลยหายใจหอบขึ้นแรงๆยาวสั่น เอาไม่อยู่แล้วปล่อยเลยแต่ดู อย่ากลัวนะ แต่บางครั้ง จะลำเงาลงแบบ soft landing ลงอย่างนุ่มนวล จะเริ่ม รู้สึกว่าตัวโยกตัวคอนตัวเล็กตัวใหญ่ขึ้นมา หรือบางทีจะรู้สึกว่าตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นหัวใหญ่เท่ากับบุงเท่าบาทเนี่ยอย่างนี้มันค่อยๆเป็นก็ดูไป คือบางทีจะได้ยินเสียงมาก ตอนนี้เสียงจะดังข้างหูในหูจะดังสองจังหวะ เสียงต่ำเสียงสูง พอละเอียดละเอียดละเอียดลงเสียงนั้นจะสงบจะเกิดเสียงใหม่ซ้อนขึ้นมา เสียงตัวใหม่นี้จะเป็นเสียงแหลมเสียงชาบเสียงคมเหมือนไม้หอน ถ้าเสียงตัวนี้ดังขึ้น จะสดชื่นแจ่มใสจะไม่มีความรู้สึกง่วงนอน ผมอยากจะสมัครเรียกว่าเสียงอันนี้เป็นเสียงสติ แต่เสียงดังสองจังหวะมันจะเป็นเสียงของสมาธิ เสียงของกายสังขาร แต่เมื่อกายสังขารเริ่มระงับ เสียงดังใหม่จะเกิดขึ้นเป็นเสียงแห่งความสงบควรจะเรียกว่า the voice of silence เสียงแห่งความเงียบเสียงความสงบ แต่วินอนอยู่ได้ยิน อัดหูก็ได้ยิน ถ้ามันดังตัวนี้ขึ้นแต่ ตื่นนะแจ่มใสมาก ถ้าเราได้ยินเสียงอะไรไกลๆเราจะฟังอยากฟังเสียงใครมาเสียงนายอำเภอมาหรือเปล่าเสียงไม่เสียงนายอำเภอตั้งใจฟังไม่ได้ยินเลย เสียงตัวนี้จะออกมาดักก่อนวีดออกมาสกัด เมื่อเราเสียงของธรรมจะกลบเสียงของโลก จะกลบความทุกโศกทุกกระแส เสียงโลกตึงตังตึงตังถ้าตั้งใจฟังตัวนี้ดังออกมาระงับเลย นั่งรถไฟรถยนต์เสียงดังๆรถไฟไม่ยิ่งดังกึกกักกึกกักกึกกักถ้าตั้งใจฟังมันจะเสียงนึงจะไปครอบงำเสียงนั้น อยู่ในโรงงานเราก็สงบได้ถ้ามีเสียงนี้เกิดขึ้น มันดีอย่างนี้นะ เสียงกบเสียง จะใช้คำว่า sound in sound หรือว่า sound on sound อันนี้ต้อง sound in sound นะเสียงในเสียง เสียงดังสองจังหวะนี่เป็นเสียงทางสมาธิถ้ากายกำลังจะระงับ พอเรางับจะขึ้นอีกเสียงเดียววี มุดลงไปในน้ำก็ดัง เอาอะไรอุดหูไว้ก็ได้ยินหูหนวกก็ดังเหมือนกันไม่ใช่คนแต่คนหูดี นอนหลับแล้วแล้วไป ตื่นมาวีวีอีกที่นี่ก็สว่างแจ่มใส นอน5 นาทีก็อิ่มสดชื่นมากถ้าตัวนี้เกิดขึ้น น่าอัศจรรย์ ตัวนี้ฉันทะจะเกิด ความเพลิดเพลินความพอใจในวิถีชีวิตนักบวชจะเกิดขึ้น พอใจที่จะอยู่อย่างนี้พอใจที่เห็นกระท่อมเล็กๆตัวเองเหมือนสวงสวรรค์ พออยู่ ถึงจะอยู่หุบเขาป่าพลหรือดงดอน ก็สุขกว่าครองนครทินใดๆไม่ต้องไปหาจ่าป่า สบายมากตัวนี้เกิดขึ้น นี่ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้มาถึงอีกบทหนึ่งน่าเป็นห่วงกันมาก ปวดหัว ปวดหัวเหมือนตาจะกระเด็นกระดอนออกมาเหมือนมันจะหูจะระเบิดเหมือนจะมีเส้นเลือดเส้นมันแตกระเบิดเหมือนจะตายให้ได้เลยกลัวนะ ถ้าใครไม่เคยปวดก็อย่าเพิ่งไปปวดมันนะ ถ้าปวดก็ฟังให้ดีจะเอาวิธีไหนไม่ฉะนั้นแพ้มันง่ายถูกนอก โดยเฉพาะคนหนุ่มๆ ตัวมันพาปวดหัวมันมาก กิเลสของเรามีอยู่3ระดับดังกล่าวแล้ว กิเลสหยาบๆที่มันออกมาแสดงฤทธิ์แสดงเดชเป็นโมทีฟขับออกมาให้เป็นพฤติกรรมทางกายทางวาจา เรียกว่าวีติกมะกิเลส ออกมาโกรธ ออกมาด่ามาทอมาทะเลาะเบาะแว้งกันมันหยาบที่ตัวนี้คือวิติกมะ ตัวนี้จะปกป้องคุ้มครองไว้ด้วยศีลศีล จะป้องกันไม่ให้เกิดตัวนี้เกิดขึ้นไม่ให้มันแผลงฤทธิ์ แต่ต่อไประดับที่สองศีลเอาไม่อยู่ดอก เกินกำลังของศีล ประเภทปริยุทธานะ กิเลสกลุ่มรุมจิตใจ ในนี้ก็คือนิวรณ์นี่แหละ ความกำหนัดในกาม ความพยาบาทความโกรธเกลียดอยู่ในใจความผูกโกรธไว้ในใจอย่างนี้ ความลุ่มหลงอยู่ในใจอย่างนี้พวกนี้ ความง่วงเหงาเหงาหานอนความสงสัยความเครือบแคลงอยู่ พวกนี้เป็นปริยุทธานะกิเลสที่คอยกลุ้มรุมอยู่ระดับกลางๆเกินกำลังของศีลจะเอามันอยู่ต้องเป็นเรื่องของสมาธิ เมื่อทำกายสังขารให้ระงับปั๊บพวกนี้ไปเลย หายไปเลย ชวนกันหนี มีเท่าไรชวนกันหนีหน้าหมด ถ้าเสียงดังวีวีวีนี่เกิดขึ้นไอ้พวกนี้หนีเลย ไอ้เคยง่วงนอนงอแงกงอแงก ไม่รู้มันไปไหน ถ้าตัวดังวี วีขึ้นมา มันไปชวนกันหนีไม่ใช่แต่เหงานอนอย่างเดียวนะ กำหนัด กามขัดเคืองพยาบาท ฟุ้งซ่านรำคาญ อุทธัจจะกุกุจจะ ลังเลสงสัยวิจิกิจฉา ชวนกันหนีหมด ถีนมิทธะเหงาเหานอนชวนกันหนีไปด้วยกัน ต้องตัวนี้ขึ้นมาก่อน เมื่อกายสังขารระงับพวกนี้หนี อยู่ไม่ได้ ก็เปล่าก็ได้เพียงแค่นี้ ตัวที่มันพาปวดหัวมันอยู่ลึกกว่านี้ สมาธิธรรมดาก็เอาจะเอายังเอาไม่อยู่ ปวดมันก่อน ถ้ามันปวดขึ้นแล้วสมาธิก็เกิดไม่ได้ ต้องใช้ปัญญาตัวนี้ ตัวนี้มีชื่อว่า อนุสัย อนุตามมาสยนอนตามมานอนอยู่ในจิตในใจหลายภพหลายชาติหลายแสนชาติ มันอยู่ของมันดีๆบัดนี้เรามานั่งสมาธิเรามาภาคเพียรพยายามเราจะมาเผามันไล่มันหนี มันก็เลยไม่หนีมันว่าคอยมาอยู่ก่อนเจ้าคนว่า <laughs> เจ้าที่หนี เจ้าที่มาไล่คนนี้อย่างไร ขนาดกับเจ้ามาไปต้องคอยมันบอกว่าจะมาจะไป ก็เลยต้องต่อสู้กันก็เลยปวดหัว ด็อกเตอร์คิมอยู่ตรงนั้นจะเป็นบ้าตาย เขาไปเทศน์ฟัง5 นาทีแต่แกฉลาดไหม ฟังรู้เรื่องแกก็หายเดี๋ยวนี้แกก็ยังอยู่ หมดวีซ่าเมื่อไหร่ก็กลับแกว่าจะมาจำพรรษาที่นี่วันที่หนึ่งผมให้แกจำอยู่วัดข้างในนั่นแหละไม่ต้องมาดอกมาที่นี่ก็ไม่มีใครพูดด้วยอยู่ที่นู่นก็ไม่มีใครพูดด้วยก็สงบ เขาไม่รู้เรื่องด้วย เป็นแม่ชีชาวเกาหลีนั่น ด็อกเตอร์นั่นน่ะไม่ธรรมดานั่นน่ะ แกก็เก่งนะมาถึงปวดหัวปวด มั่วเลยบอกไม่ต้องไปหาหมอนะ พาราเซตามอลท่านนะเขาไม่แก้อะไรไม่ได้พอเทศได้ฟัง5 นาทีก็หาย แกรู้เรื่องแกก็หาย จะพูดตรงๆอย่างเราไม่ได้นะ เพราะเขาจะไม่เข้าใจเขาก็เลยว่าอะไรมันเกิด affection from sensorium มันจะเป็นปฏิกิริยาเป็นผลเกิดมาจาก สมองส่วนที่ นำวิถีประสาท คือที่มันเก็บไปหาคิดเรื่องกงเรื่องกรรมเราไม่ได้คิดดอกมันฝังอยู่นี่มานานเรียกว่าอนุสัย อนุสัยยังนอนอยู่ข้างในนี้ ทีนี้มันก็โผล่เข้ามันขึ้นมา ทีนี้มาไม่ได้มันติด พลังสมาธิที่เราเพ่งดู ฌานนี่มันเผา ตะปฏิชายีที่เราสวด ตปฏิภามโน ความเพียรเพ่งนั้นมันแผดผันเผากิเลส ความจริงกิเลสมันเผาเราก่อน เราจะกลับไปพื้นคืนเผามันมันก็ไม่ยอมมันก็เผาเราต่อ ในที่สุดก็เกิดการต่อสู้กัน ก็เลยบอกดร.คิมว่า Open your mind become the battlefield เปิดหัวใจของคุณให้ดีๆให้มันเป็นสนามรบสองตัวมันจะรบกัน เข้าใจเลยเข้าใจนะ กระทำก็หาย อยู่ยังไงก็ปวดเวลามันจะปวดมันขึ้นมายังไม่ได้นั่งสมาธิดอกหรือจะทำง้ำแง่ง้ำแง่อย่างนี้ก็เป็นยุบหนอพองหนอก็เป็นอะไรก็เป็นปวด พวกเขาจะจัดการลำบากมากนะ กิจติกายโยกิลมติโสสมถังณวินทติ เมื่อร่างกายของเธอลำบากอยู่ ไม่ใช่วิสัยที่เธอจะทำให้เกิดสมาธิให้ความสงบให้เกิดความสงบใจภายในได้ นอกจากเราเคยฝึกมาแล้ว เมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วยเราจะไปนอนอยู่ตรงนั้นมีที่มีบรีไม่ได้ไปไหนกลับเข้าไปกัน มันได้เฮือนแหละได้หาเฮือนเจ้าของยังไม่พอแล้วเลยนะที่มันได้ปุกโกตูบ เวลามันเจ็บมันไข้ เขาทำกายภาพหนักๆเราก็รีบลี้เข้าไปในสมาธิแล้วกลับโกนก็ โอ้เจ้าแขนหยกอยู่ยังโกนมาโจรจะได้มันเจ็บเป็นไม่อยู่ เอาไปรีตัว ต้องฝึกไว้แต่ก่อน ถ้าจะเปรียบง่ายๆก็เหมือนในประเทศไทยเราเนี่ย เรานึกว่าเป็นประเทศไทยใช่ไหม เราประกอบด้วยคนหลายสัญชาติ พี่น้องสัญชาติจีนบ้าง ลาวบ้างเวียด กัมพูชาบ้างพม่าบ้างใครต่อใครมีเยอะ วันดีคืนดีบอกจะกวาดล้าง คนต่างชาติออกให้หมดจะเอาแต่คนไทยมันง่ายใช่เมื่อไหร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่พี่น้องชาวจีน ไปให้หมดอะไรๆแกๆมาอยู่ตรงนี้เขาบอกฉันไม่ไปนะนู่นธนาคารก็ของฉันครับ ธุรกิจใหญ่ๆก็ของฉันของแกก็มีแต่ทุ่งนานั่นครับ ดู <laughs> รัฐมนตรีก็ลูกของฉัน แม้แต่นายกก็หลานฉันลูกฉันท่านนายอำเภอ ก็ลูก แกที่ไปก็ว่าแกจะมาอยู่ทำไมฉันนี้คอหมดแล้ว ก็ต้องต่อตัวไอ้ไม่ได้ง่ายดอก กิเลสมันมาอยู่ตรงนี้นะและกิเลสประเภทนี้ท่านเรียกว่าอนุสัย อนุสัยสัญญชน์มันตามเข้ามานอนอยู่หลายภพหลายชาติ เหมือนต้นไม้มียางไปฟันจอกยางก็ไหลออกมา วันนี้มาทำความเพียรจะมาไล่วันนี้มันก็ออกมาต่อสู้มันมาไล่เรานั่นน่ะ ทีนี้ฟังให้ดีถ้าใครปวดหัว ต้องปวดด้วย ไม่ใช่ไม่ปวดไม่ปวดปวดก็ดีนะมันได้ดูดีกว่ามันไม่ปวด ครั้งแรกก่อนที่มันจะปวดอย่างนี้นะฟังให้ดีนะ ถ้าเรานั่งสมาธิแบบอานาปานสติมันจะรู้สึกหนักๆหนักๆเหมือนใส่หมวกก็รู้สึกว่ามันเพลินๆก็ดูที่มันหนักๆหนักๆหนักๆเข้าเนาะนานๆเข้าหนักเพิ่มมากกว่าเก่า ตึงเลยทีนี้ เอามันก็เต้นเลยสองขมับเต้นมาปวด ตาเหมือนจะหลุดออก ทำยังไงก็ปวดถ้านั่งสมาธิก็ปวดเลย ถ้าเลิกนั่งหาย ไม่ได้กินยาสักเม็ด คือถ้าเราเลิกทำสมาธิคือเลิกรบกันกับมันพักรบ แต่พักรบเรามันจะไปพบรักนะ เราไม่เจอ เราจะต้องรบตลอดแต่พักมันเป็นศิลปะนะ ถ้ามันปวดหัวอย่างนี้ อย่าลืมอย่าหลับตา มองไปไกลๆโน่นแต่ไม่ดูนะเห็นทุกภาพแต่ไม่ดู ได้ยินทุกเสียงแต่ไม่ฟัง เข้าใจไหม ทิฏเถทิฏฐมัตตังภวิสติเห็นสักแต่ว่าเห็น สุเตสุตมัตตังภวิสติได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน มุเตมุตมัตตังภวิสติสัมผัสได้แต่เรื่องสัมผัสได้แต่สบทราบ ไม่ว่าจะเหม็นจะหอมจะหวานจะชื่นจะขมจะเค็ม <coughs> ก็เพียงแต่เท่านั้นจบ ถ้ามองไปข้างหน้ากลัวคนหนึ่งเขาจะว่าให้โอ้ท่านคนนี้ไม่สำรวจมองนุ่มก็มองไปใกล้ๆหาจุดใดจุดหนึ่งท่านเรานั่งอยู่ตรงนี้มีเสื่อน้ำมันท่านก็มองไปที่ภาพที่สีสักอัน ประมาณสัก2 เมตร ถ้า2 เมตรมันยังหนักอยู่ก็ขยับออกไปอีกสัก2 เมตร20 เซน ปรับจุดโฟกัส in your mind ปรับจุดที่เราจะปรับใจให้มันจุดใดจุดหนึ่งให้มันพอดี ถ้ามองไปสัก2 เมตร มันยังหนักก็ขยับไปอีกเพิ่มสัก10 เซน20 เซนจ้องไปตรงนั้นตานี่จ้อง แต่สติมันรู้จักลมหายใจเข้าหายใจออก หรือจะเอาสติไว้ต้นหัวนี่ก็ได้ตรงท้ายทอยก็ได้ตรงหน้าผากก็ได้ ตรงนี้เขาเรียกว่าถาปนาตั้งสติเอาไว้ แต่ตาจ้องไว้แห่งหนึ่ง ถ้ามันหนักปรับ adjust ถ้าเอาไปไกลมันจะเย็น มันจะเย็นมันจะเบา ถ้ามันเป็นเย็นไปมันเบาไปมันจะหลวมดึงเข้ามาใหม่ปรับเข้ามาให้มันเริ่มรู้สึกหนักสักนิดหนึ่งปรับเอาให้พอดี ไม่ต้องดูลมก็ได้ถ้ามันปวด นั่งเฉยๆนิสินโนวานิสินโนมหิปชานติ เธอนั่งเธอก็ทราบชัดว่าเธอนั่งนอนก็ได้ <coughs> คือสิถือใจนอนวันนี้เนาะ นอนพุ่นลืมตานะอย่านอนหลับตานะลืมตาดูเพดาน ดูอะไรบนเพดานตอนก่อนที่จะกระพริบตาต้องรู้ซะก่อนว่าฉันจะกระพริบตา อุมิเลยะอุมิเลตวาวา สัมปชานกาลีโหติเธอจะกระพริบตาเธอจะหลับเธอจะลืมเธอก็ทราบชัดอยู่อย่างนั้นสร้างความรู้สึก ทราบชัด ตัวนี้ภาษาบาลีท่านเรียกว่าสัมปชัญญะ สัมปชานกาลีกาลีแปลว่าการกระทำ อย่างกาลยกาลีทำดีปาปกาลีทำบาปทำชั่วอันนี้สัมปชานกาลี ทำความรู้สึกว่าฉันจะหลับตาลงฉันจะลืมตาขึ้น จะกระดุกกระดิก แม้แต่นิ้วมือต้องรู้ซะก่อน ตอนมันปวดเข้าใจจัดไม่ใช่ธรรมดานะคุณนะ กระดุกกระดิกนิ้วมือนี่มันเคลื่อนไหวอยู่หนึ่งยำยำยำมันหัวจะแตก เพราะตัวสั่งงานมันอยู่ที่นี่ สมองเป็นสำนักงานของจิต หัวใจเป็นเรือนเป็นบ้านของมันเวลามันนอนมันจะมานอนที่นี่ เวลามันตื่นขึ้นมันจะออกมาทำงานที่นี่ เวลาเรานั่งสมาธิเราเจริญกรรมฐานนั่นคือเราให้มันทำงานมันก็มาทำงานที่นี่มันก็มาปวดตรงนี้ แม่นบ่อยจะปู เห็นอยู่ตัวมันไต่ไปได้ว่าอย่างเงียบ มันจะบอกว่าจะเป็นบ่เห็นอย่างนี้นั่งสมาธิ โง่ตายไปได้บ่ไปเห็นบ่มันปวดหัวก็บ่เห็นบ่ เวลามันคิดก็ให้มันรู้ว่ามันคิดเฉยๆ ถ้าเรามองไปไกลๆ จะดีก็ปรับจุดด้วย นอนไปโน่นไม่หลับตานะ ถ้าหลับจะเพิ่มความปวดเข้าไปอีก มองไปมันจะระบาย เห็นอะไรก็เห็นแต่มีสติอยู่ในลมหายใจเข้าออก ตั้งไว้จุดใดจุดหนึ่ง เป็นถาปนาไว้ แล้วมันจะค่อยเบาไปบางทีเราก็เพ่งกลับขึ้นมา ถ้ามันหนักเพ่งออกไป เพ่งลงข้างล่าง ถ้ามันหนักเพ่งขึ้นข้างบนทำให้มันหลงทาง เอาเข้าเอาออกเอาขึ้นเอาลงแล้วมองไปไกลๆแล้วมันจะค่อยๆคลายเกลียวไปคลายเกลียวไป นอนหลับก็จะหลับง่าย เมื่อมันคลายเบามันก็จะเย็น ความร้อนก็จะเย็นจะเริ่มเย็นตามแขนตามขาตามหลังตามอะไรอีกหน่อยมันเริ่มเย็นดั้งจมูก ขึ้นมาหาขมองอีกหน่อยจะมีจุดเดียวน้อยๆ เท่ากับหัวไม้ขีดบนสมองหรือเท่ากับหัวไม้มือจะเริ่มเย็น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  เย็นเย็นเข้าจะจัดที่นี่ขยายเลยขยายมันเป็นของมันเองถ้าขยายแล้วตัวปวดหัวหาย ขยายแล้วไปไหน คางสังงับเย็นมาก สีติภูโตจะเป็นผู้เย็น เย็นเข้าจะจัดหาผ้าห่มมาห่ม หนาวย่านตาย ย่านพอดาบ เมื่อร้อยเอ็ดอำเภอ เกษตรวิสัยผมสอนให้ทำนี้แกทำเย็นมากเย็นจนกลัวจะตายไปเอาหลอดไฟ หลอดกลมๆมาตุ้มใส่ผ้าใส่ออกไปย่านมันช็อตตาย เดี๋ยวนี้แกยังไม่สิเก่งนี่เก่งมากเก่งเรื่องสมาธิไวด้วยมีวสีด้วยเข้าสมาธิปึ๊กทีเดียวได้เป็นคืนเป็นคืน หลวงพ่อดาบเป็นคนแก่ๆแต่ก่อนเป็นตำรวจ เป็นคู่แข่งกับผมตั้งแต่บวชมาทำสมาธิด้วยกันตอนมาเป็นลูกศิษย์ผม มาถึงตุจุเดนเนี่ยโอ้ยคานมาหาอาจารย์ได้ คือเย็นแท้ เย็นเหมือนเอาน้ำ พวก CFC มาทา คลอโรฟลอโรคาร์บอนเย็นฉ่ำไปทั้งกายทั้งตัวทั้งเนื้อทั้งตัว ตอนมาเย็นๆนี่จะพอดีหมด กินพอดีนอนพอดีพูดพอดีไปพอดีมาพอดีอะไรมันพอดีหมด นอนหลับไปพอตื่นมาแจ่มใสทันทีเลย ตอนนี้มันจะหยั่งละทีนี้ หยั่งเราไปนู่น ไปเอาตัวที่มันพาปวดหัวนั่นขึ้นมาฆ่า สนุกนะ ถ้าผ่านตัวนี้ไปแล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงหรอก แต่ถ้าเกิดประเภทนี้ขึ้นมาปีที่เกิดอย่างมากเลย ตัวเย็นนี่ก็เป็นปีตัวหนึ่งเรียกว่าพารณาปีติ อีควิลิเบียม จะทรงตัวแบบตอนนี้จิตสังขารจะระงับแล้วนะ ระงับแล้ว ข้อที่8ว่ายังไง ปัสสัมพยังจิตสังขารัง ยังจิตสังขารให้ระงับตอนนี้ไม่คิด ไม่คิดคิดไม่เป็น อีกหน่อยก็ไปหาถามอาจารย์ไปกวนกลางคืนก็ไปหา อาจารย์เฮ็ดจังไดมันสิคิดป่ะมันคือบ่คิดป่ะวะ แต่กี้เฮ็ดจังไดสิเศร้าคิด นี่โพชฌงค์7ตัวสุดท้ายคืออุเบกขา จิตสังขารลำเงาแล้วมีแต่อุเบกขาทั้งนั้น อุเบกขานาติมันยิตตพัง เธออย่าล่วงเลยการวางอุเบกขามันจะเป็นของมันเอง อุเบกขาสติอนุตตริงปริสุทธิงอาคัมมะ วิวิธานิ อเนกะ ปุเพนิวาสาอนุสรนันติ เมื่อเธอยังอุเบกขาเกิดขึ้นมากๆพอพูนอุเบกขานี่แล้ว อุเบกขานี้จะทำสติของเธอให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น เธอจะระลึกชาติหนหลังได้เป็นอเนกชาติไม่ได้ระลึกมันจะลอยขึ้นมาฟูขึ้นมาเหมือนอยู่ในน้ำ เดี๋ยวก็พอออกแผ่ขึ้นมา เนี่ยพอหนึ่งเพิ่นจะโลจะโลจะ หลายมืออาจารย์มันคือบ่คืดเฮ็ดจังได๋ผมสิคืดมันเบิดแล้วบ่เนี่ยมันตายแล้วบ่เนี่ยว่า อย่าไปว่าจังซาน ให้ดูความสงบความเฉยนี่ต่อไปมันละเอียดเดี๋ยวน้องมันสิมาจะดอก มือหนึ่งเพอเวอร์มาอาจารย์ผมรู้จักแล้ววันนี้ตะกี้ผมเป็นนกแซวนะ มันพูดขึ้นมาเลยนี่มันคือไม่ได้ถ้ามันเป็นอะไรมันเกิดขึ้นมานะเพราะนี่เรือนของมัน มันนอนอยู่ตรงนี้มันสะสมอยู่ตรงนี้เมื่อมันเฉยมันไม่ไปทำงานที่อื่นมันอยู่ตรงนี้ มันก็เลยเห็น เหมือนคุณเอาของไว้ในบ้านในห้องคุณหาย หาไม่เห็นว่าดีคือดีคุณไม่ได้ไปไหนอยู่ที่ห้องก็ดึงตัวนั้นมาไว้เก็บตัวนี้มาเก็บมากวาดอยู่ในบ้านคุณโอ้นึกว่าหายตั้งนานแล้วมันอยู่ตรงนี้7-8 มือมาถามว่าไดผมสิคิดเพราะว่ามันเบิดก็เป็นหม้อคมคืนมันสิบ่ตายเพราะไหนคือโง่แท้เพราะว่า อย่าไปบอกจังสาร จงดูจงพอกพูนอุเบกขานาติมันยิตตพังจงพอกพูนอุเบกขานั้นจะล่วงเลยจงดูมันไป อุเบกขาอนุตตรังปริสุทธิงสติอาคัมมะอุเบกขาอันยิ่งนี้จะฟอกสติให้บริสุทธิ์อย่างยิ่ง วิธานิ ปุเพนิวาสา อเนกปุเพนิวาสาอนุสรนันติเธอย่อมจะ ตามระลึกชาติของเราได้เป็นอเนกชาติเพราะความเฉยนี่แหละ มันซื่อๆมันอยู่เฮือนมันได้เห็นมันอยู่ในเฮือนมันเลยเห็นของอยู่ในเฮือนมัน เมื่อดีขึ้นนี่ไปแลนเพอเวอร์เพอมาอาจารย์อาจารย์พระพุทธเจ้าเราเป็นถ้าก่อนผมเป็นนกแซวพันว่า ผู้ใดบอกมันเป็นนกแซวมันคือเป็นเห็นนกแซวมันต้องเป็น เอาวันนี้เวลาสมควรกับเวลาแล้ว 1 ทุ่ม มาถึงจิตสังขารลำก็เอาแค่นี้เนาะ วันละวันหน้าวันหลังคอยพูดกันพรุ่งนี้ผมจะต้องเหนื่อยกับพวกครู 200-300 ครู ขอความเจริญงอกงาม ในสัมมาปฏิบัติ ฉันทะ อันจะนำมาซึ่งความสุขในธรรมวินัยนี้จงบังเกิดมีงอกงามในจิตในใจของท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเทอญ